สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเองนายแหลกคนเดิมวันนี้เราก็มาอยู่เกมย้อมแมวไนท์กันอีกเช่นเคยใกล้ครบรอบสี่ปีกันแล้วทุกท่านยังสบายดีกันไหมเอ่ยเพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีตู้ limited ไปมาๆเองนะแต่ก็ยังไม่ทันได้พักหายใจก็เอานี่ไปต่อกันเลยละกันกับน้อง Eyjafjallathehvítaska หรือที่เรารู้จักกันในนามน้องแกะย้อมแมวน้องแกะฮิวน้องแกะหมอ blah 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 ความสามารถของน้องจะเป็นยังไงจะคุ้มค่ากับการกดหาหรือไม่เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆตามสไตล์แกะ caster หมวกแดงที่แม่งตีแรงชิบหายกับช่วง Operator Review ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย
お父さんやお母さんみたいに綺麗なアクセサリーで着飾って、たくさん熱い溶岩に触れてみようって思って。
Eyjafjallathehvítaska หรือแกะย้อมแมวแกะ alter ก็แล้วแต่จะเรียกกันเลยนะมาในคลาส Medic หกดาวสาย Wandering Medic หรือก็คือ Medic heal ท่านั่นแหละและก็ยังเป็นตัว limited อีกด้วย Trait ของน้องนั้นนอกจากจะ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วยังสามารถฟื้นฟูหลอดธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยโดยคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Attack ของน้องเองและยังสามารถฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เลือดเต็มอยู่แล้วได้ Talent แรกในการ heal ปกตินั้นจะได้ผลเอฟเฟกต์เพิ่มเติม หก วินาทีให้กับเป้าหมายที่ได้รับ heal นั่นก็คือจะฟื้นฟู เอช พี เพิ่มเติมและฟื้นฟูหลอดธาตุโดยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ heal ดั้งเดิมทุกวินาทีโดยผลเอฟเฟกต์นี้จะสามารถ stack ได้สูงสุด สาม ขั้น Talent สอง เมื่อเพื่อนร่วมทีมอยู่ในระยะของน้องแกะจะได้รับ เอช พี เพิ่มเติม หกเปอร์เซ็นต์ และได้รับ damage ธาตุลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาที่สกิลกันบ้าง สกิลแรกนั้นคือสกิล เอ เอฟ เค ที่ถือว่าเมพมากๆสกิลหนึ่งเลยเพราะน้องจะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง heal สองเป้าและเพื่อนทุกคนที่อยู่ในระยะของน้องนั้นจะได้รับการฟื้นฟูหลอดธาตุโดยคิดจาก Attack แปดเปอร์เซ็นต์ ของน้องทุกวินาทีและยังเป็นสกิลแบบ Infinity อีกด้วยซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันสายนี้ค่อนข้างจะ heal เบาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วการที่ได้ Attack เพิ่มขึ้นมานั้นทำให้ heal ได้แรงขึ้นมากแถมยัง heal ได้พร้อมกันทั้งสองเป้าอีกและยังไม่พอโดยปกติพวกตัวละครไม่รับผล heal นั้นเวลาโดน damage ธาตุจะไม่สามารถล้างหลอดธาตุได้เพราะไม่มีตัวไหนเลยที่สามารถ heal ให้กับพวกนั้นได้นอกจากพวกที่เป็นแบบ regen heal อะไรพวกนั้นอ่ะแต่ผิดกับน้องแกะเพราะว่าในสกิลนี้นั้นสามารถล้างหลอดธาตุให้กับพวกนั้นได้แต่ก็ยัง heal ให้กับพวกนั้นไม่ได้เหมือนเดิมอยู่ดีนะสกิล สอง เมื่อใช้งานสกิลน้องจะทำการกางอาณาเขตแล้วแจกโล่กัน damage ธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ในระยะของน้อง field นี้จะอยู่นานสูงสุด ยี่สิบ วินาทีที่ขั้น Mastery สาม โดยความหนาของโล่นั้นจะคิดจาก Attack ของน้องแกะจะสูงสุดที่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหรือถ้าให้สรุปง่ายๆคือเราจะมีหลอดธาตุเกือบถึง สี่ หลอดเลยทีเดียวและความสามารถของสกิลนี้ยังไม่จบ เพราะว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่มี uptime หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดใช้งานสกิลไปนั้นจะทำการ รี เอส พี ทันที แต่เงื่อนไขการวนสกิลนั้นจำเป็นต้องอัพถึงขั้น Mastery สามซะก่อน และก็ต้องขยันกดด้วยนะ สกิลนี้ถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆอีกสกิลหนึ่ง แต่อาจจะได้ใช้งานน้อยกว่าสกิลอื่นๆ เพราะว่ามันจะดีกับในกรณีที่เราเจอมอนที่มันตีธาตุแบบถี่ๆจริงๆ อย่างเช่น พวกดอกไม้ซีบอลหรือถังแก๊สซีบอลอะไรพวกนั้นนะนะ สกิล สาม สกิลชูโรงของน้อง จะเปลี่ยนระยะการโจมตีเป็นแบบ global range หรือก็คือทั่วทั้ง map นั่นแหละ โดยในการ heal แต่ละครั้งจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบการ heal แบบทีละ ห้า ฮิตติดต่อกัน ทุกการ heal นั้นจะเป็นแบบการ cap เปอร์เซ็นต์ไว้ โดยจะสูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้จะทำการฟื้นฟูหลอดธาตุและเพิ่มผลของ Talent สอง เป็น ห้า เท่าที่ขั้น Mastery สาม ถือว่าเป็นสกิลที่ heal แรงมากๆสกิลหนึ่ง นอกจากจะ heal ถี่แล้วยัง heal ได้ทั้ง map อีก และระยะเวลาของสกิลนี้นั้นถือว่านานระดับหนึ่งเลย แถมยังเสริมความถึกให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยการเพิ่มผลของ Talent สอง อีก แต่สกิลนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสีย ด้วยการที่การ heal เป็นฮิตของน้องนั้นทำให้ในกรณีที่เพื่อนเราต้องการ heal พร้อมๆกันหลายๆคน อาจจะ heal ไม่ได้อย่างเต็มที่ ถึงจะมี talent หนึ่งคอยช่วยไว้อยู่บ้าง แต่ถ้าในตอนนั้นโดนโถม damage หนักจริงๆ ต่อให้ heal ถี่แค่ไหนตัวก็แตกได้เหมือนกันนะนะ ในการอัพสกิลนั้นส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน้องแกะนั้นเป็นตัวละครที่คุ้มค่าต่อการทำ เอ็ม เก้า มากๆ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ได้ใช้สกิล สอง อยู่แล้วก็ปล่อยผ่านไปได้ครับ ส่วนที่ใช้บ่อยจริงๆนั้นก็จะมีแค่สกิล หนึ่ง กับสกิล สาม เท่านั้น จะอัพอันไหนก่อนก็ได้ครับ ถ้าเน้น เอ เอฟ เค ก็อัพสกิล หนึ่ง ก่อน ถ้าเน้น heal ทั้ง map ก็สกิล สาม ไปก่อนเลยแล้วแต่สะดวกเลยครับ ในส่วนของ pot ที่แนะนำนั้นเช่นเคยครับ น้องแกะนั้นมี pot เดียวก็จบได้ทุกคอนเทนต์แล้ว ส่วน pot อื่นๆนั้นถ้าอยากให้ heal แรงขึ้นก็แนะนำที่ pot สี่ ส่วน pot ห้า นั้นจะดีต่อเมื่อคุณเล่นสกิล สาม เป็นหลัก เพราะจะได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสกิลทำงาน แต่ก็นั่นแหละครับ เอาเท่าที่เราไหวก็พอ ใครอวยน้องก็จัดเลย แต่ก็เก็บเพชรไว้เผื่อตัวหน้าๆบ้างก็ได้นะโดยสรุปแล้วน้องแกะนั้นไม่ว่าจะเป็นร่าง caster หรือ medic ก็ยังคงแสดงความพังพินาศออกมาไม่ว่าจะอยู่คลาสไหนก็ตาม เพราะโดยปกติแล้วสาย heal นี้อาจจะไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ไอ้ talent หนึ่งเนี่ยแหละที่ทำให้น้องนั้น heal แรงเอามากๆ เพราะด้วยความพิเศษของ talent หนึ่งนั่นก็คือทุกการ heal ของน้องนั้นจะ reset เวลาใหม่ตลอดทุกรอบ อย่างเช่น เราโดน heal ไปแล้วสองรอบแล้ว talent เนี้ยมันยังทำงานไปประมาณ สาม วินาที พอได้ heal อีกรอบนึง นอกจากจะได้ heal แถมที่แรงขึ้นแล้ว ยัง reset เวลากลับไปเป็น หก วิอีกต่างหาก อาจจะดูแล้วเป็น heal แถมที่น้อย แต่อย่าได้ดูถูกไอ heal กระปิดกระปอยนี่นะครับ มันทำผมรอดชีวิตมาหลายครั้งแล้ว แล้วนึกสภาพไอตอนที่เล่น เอส สาม สิ heal ครั้งเดียวก็โดนไปห้า hit stack เต็มเลย heal ล้นไปเลยแหละครับพี่น้อง แต่น้องก็ยังไม่สามารถยื้อเซอร์เทอร์ได้อยู่ดีนะครับ ผมลองแล้วไม่ไหวจริงและสุดท้ายในส่วนของความคุ้มค่าของตัวละครนั้น ฟังมาขนาดนี้แล้วคิดว่าผมจะให้คะแนนไหนอีกล่ะครับ นอกจากไอ้กดกดแม่งไปเหอะเนี่ยแหละ ต้องกำหมัดกันอีกครั้งที่ เอช จี มันออกตัว limit โกงๆมาอีกแล้ว แต่เอาเข้าจริงๆ ในสายนี้เนี่ย ตัว ห้า ดาวอื่นๆเองก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่น้องแกะมันโกงจนเวอร์นั่นแหละ ยังไงใครที่กดหาน้องก็ขอให้โชคดีทุกคนแล้วกันนะครับ และเช่นเคยคลิปรีวิวนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าลืมดูรีวิวเจ้าอื่นๆเพื่อประกอบการตัดสินใจไว้ด้วยล่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณเหล่า member ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ครบรอบ สี่ ปีแล้วยังไงก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับเกมนี้เป็นนานๆแล้วกันนะครับ ถ้า เอช จี มันไม่ทำตัวเสียงเค็งซะก่อน แต่ตอนนี้แม่งก็หมาอยู่ดีแหละ คลิปรีวิวตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เกมหมา